พอเห็นแฟนคลับให้กำลังใจอย่างนี้มันฮิวใจเรามันอุ่นใจไหมกับสิ่งที่เราเจอมาในช่วงสองสัปดาห์
ดีใจมากผมผมดีใจแบบจริง ๆ เลย ผมมาพูดจากใจจริงๆเลยวันนี้ผมดีใจมาก เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ผมก็เสร็จงานก็จะไปอยู่พวกเขาสักพักหนึ่งจริง ๆ เลยนะครับ ก็อะไรนะ
มันก็พี่ถามเลยที่ผ่านมาเราล่าสุดที่เราร้องไห้เพราะ
ตอบตรงๆเลยก็คืออัดอั้นหลาย ๆ อย่างครับผมแต่ก็มีความสุขที่มันปนเข้ามาด้วยนะครับผมทุกอย่างมันจะเข้ามาคอย support กัน ในช่วงที่ผมเครียดที่สุดสุดท้ายมันก็จะเจอ เรายังมีโอกาสที่เจอโอกาสแล้วก็ทุกอย่างที่มันดีมาก ๆ ที่เข้ามาในชีวิตเราอะไรครับผมมันก็มีความทุกข์แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่เครียดมากนะ ผมรู้สึกว่าการที่เราจะออกมาร้องไห้หรืออะไรเนี่ย ตัวผมเนี่ยจะไม่ทำแต่ว่ามันมีหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าผมแบบต้องอาจแบบเจออะไรมาบ้าง แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ยังมองว่าแบบผมดีใจมากที่ได้ทำให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ตัวผมก็มีความสุขมากๆที่สุดเหมือนกันครับผม
ฟางเส้นอะไรที่มันทำให้แบบความความรู้สึกมันแบบระเบิดออกมา
ระเบิดออกมา
ผมต้องบอกตรงว่ามีมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตัวผมเนี่ยเองไม่สามารถพูดออกมาข้างนอกได้นะครับ เพราะว่ามันจะอาจจะแบบมีผลกระทบต่อหลายสิ่งได้ ผมเลยเลือกมองว่าอย่างน้อยแค่ให้ผมได้ออกมาระบายบางสิ่งบ้าง แล้วก็จุดจบของผมก็คือ ผมเห็นพวกคุณมีความสุข ผมเห็นคนที่อายุเยอะที่แบบมิตรภาพใหม่ที่เราได้มาเจอ ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมาก ตัวผมอายุ สามสิบเอ็ด แล้วตัวผมได้เพื่อนๆแฟนๆที่อายุ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ ขึ้นมา ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายกับชีวิตเราเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกแคร์ความรู้สึกพวกเขา ผมเห็นพวกเขามีความสุข ผมเห็นรูปพวกเขาส่งมาให้ดูว่าเขามีความสุขกัน ผมก็มีความสุขมากๆ ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันดีที่สุดครับผม
มันเกี่ยวกับการแบกรับอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรา
แน่นอนครับผม ผมต้องแบกรับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบหลายคนไม่รู้ แต่สุดท้ายจุดจบของมันคือผมมีความสุข ไม่เป็นไร ทุกคนมีความสุข ผมก็มีความสุขมากๆครับผม
ไม่เกี่ยวกับงาน
ไม่เกี่ยวกับงานเลย ช่วงนี้ช่วงนี้งานผมผมไม่เครียดอยู่แล้ว ผมทำงานมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะแบบมีอะไรที่เหนื่อยมากขึ้น เพราะว่าหลังเสร็จงานผมต้องมาทำการบ้านเพิ่มขึ้นอะไรหลายอย่าง แต่ว่ามันไม่เป็นไร มันเป็นความสุขที่เราได้ทำให้หลายคนประสบความสำเร็จด้วยทำให้หลายคนที่แบบชีวิตอาจจะต้องเหนื่อยตอนนี้เขาสบายขึ้นในหลายคน และผมก็มีความสุขมากๆครับใช่
อะไรที่มันทำให้เรามันมันกระทบใจทั้งที่เราเป็นคนช่วยเหลือเขาแต่อยู่ดีๆเหมือนเขา
ผมกล้าเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ คือว่าถึงเราจะดูมีความสุขมากมายอะไร แต่ว่าแบบเบื้องหลังมันก็อาจจะมีความปนๆทุกๆสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความสุขเสร็จ อาจจะมีความน้อยใจเข้ามาบ้าง อาจจะมีความอะไรที่แบบมันคอยมา support กันวันไหนผมน้อยใจหรือแบบไม่ค่อยอะไร ผมก็จะเจอมิตรภาพคนที่จริงใจกลับเข้ามาหาเรา เราแค่นั้นเราก็รู้สึกว่ามีความสุขที่เราได้ได้เข้ามาอยู่จุดนี้แล้วครับผม
มันเคยโยงไปถึงทีมงานของเกาหลีที่มากับกามินหรือเปล่า
อืมไม่ไม่ไม่ผมขอขอไม่พูดว่าอะไรมันเป็นยังไงดีกว่า ก็แบบให้เป็นรวมๆแล้วก็ทุกคนก็มีโอกาสเห็นไปพร้อม ๆ ผม เพราะว่า ทุกคนเรียกมันว่าซีรีส์ใช่เปล่า
อ่าอ่า
ซึ่งจริงๆผมมองว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากแล้วมันคือหลายหลายคนถ้าไม่ได้ติดตามนะก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องแบบไร้สาระแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอะผมจะบอกว่าทุกอย่างมันเป็นการทำงานของหลายๆคนมันอาจจะมีอะไรที่แบบเราไม่รู้อีกมากมายแต่สุดท้ายก็คือว่าถ้ามันทำโดยภาพรวมให้ทุกคนได้มีความสุขเนี่ยมันก็คือมันก็คือความสุขมากๆก้อนหนึ่งที่เราได้รับและทุกคนได้รับแล้วก็คนไทยน่ารักมากๆอีกหลายคนเลยครับผม
แล้ววันนี้ซีรีส์ของเราแน็กกับกามินมันใกล้จบซีซั่นยังหรือว่ามันยังมีภาคต่อ
ผมบอกเลยว่าตัวผมเองก็ยังไม่รู้เลยครับ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้ว่าว่าในอนาคตข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างอะไรจะเป็นไงบ้างแต่อย่างน้อยก็คือว่าเราได้ได้เจอมิตรภาพที่ดีมากไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งแบบมันไม่ได้แบบใครใครฟังก็อาจมองเป็นเรื่องเล่นวันนี้ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวผมได้มิตรภาพที่ดีมากไม่ใช่แค่เกาหลีตอนนี้ผมไปแบบยุโรปอเมริกาแบบคือแบบผมได้ไปเจอเพื่อนใหม่ที่เป็นงั้นน่ะได้ไปแบบว่าแบบช่วยเขาได้ไปช่วยพ่อลูกพวกลูกเลี้ยงอ่อนให้แบบสบายไปเลยได้แบบหลายๆคนเรามีความสุขมากที่เราได้ได้อยู่ตรงนี้ครับผม
Worldwide ไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านเลยอ่ะเราจีบเขาไหมหรือว่ามันมีความมีคำว่าแฟนไหม
จีบ
จีบ
ไม่มีอะไร
จีบแป๊บนึงแป๊บนึง
จีบจีบจีบผม
เออ
ผมจีบผมจีบ
อ่ะ
ที่เห็นผมเข้าไปอยู่ในจุดนั้นน่ะเราใช้ใจเราด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยครับผมใช่ผมจีบจริงๆครับ
ก็คือเหมือนไปศึกษา
โอ้ยเรียกว่าศึกษาไม่ใช่ศึกษาไปด้วยกันพร้อมคนไทยอีกหลายคนนี่แหละ
แล้วภาษาล่ะคะภาษาน่ะ
อ่า
ภาษาครับข้อดีครับผมตอนนี้เนี่ยผมผมผมโง่ภาษามากใช่ป่ะตอนนี้เราก็พัฒนาไปด้วยๆแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนที่มีความสุขกับการดูแล้วก็หลายคนที่ไม่ได้ไม่เคยได้ทั้งภาษาอังกฤษไม่เคยได้ทั้งภาษาเกาหลีไม่เคยได้ภาษาอะไรตอนเนี้ยเรามาเริ่มได้ภาษากันไปเรื่อยๆนี่คือความสุขมากที่แบบว่ามันเป็นผลที่แบบว่าทุกคนได้กันไปด้วยนะมันมันน่ารักมากๆ
แต่ตอนนี้จีบไปถึงขั้นจีบไปถึงขั้นไหนแล้วครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ผมเนี่ยลุยเต็มร้อยไปแล้วพี่เต็มร้อยจนโดนคนด่าชิบหายไววอดเลยแล้วสุดท้ายก็เดี๋ยวมันเป็นไงก็เป็นงั้นน่ะแต่ว่าก็คือมันมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยบางทีเราอาจจะต้องหยุดบ้างแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็เดินทัพกันใหม่พร้อมพร้อมลูกทัพของชาลีเนี่ยแหละครับผม <laughs> โอ้โหขนาดนี้พี่ต้องรู้แล้วครับผม
อ่ะ อ่ะ อ่าเขารู้ไหมว่าเราจีบเขา แล้วเขายังไงบ้างพอเราจะจีบเขาจริงจังเขาปฏิกิริยายังไงกลับมา
เขาเขามีใจไหมเขามีใจไหม มีเปอร์เซ็นต์ไหมเออมีเปอร์เซ็นต์ไหม
ก็ มีมีอยู่มีอยู่มีอยู่ดีใจมากๆครับก็คือทุกคนก็เห็นอะไรไปพร้อมๆผมถึงหลังกล้องก็ต้องยอมรับว่าผมก็มีคุยกันบ้างอยู่แล้ว <laughs> แต่มันมันก็ก็คือความน่ารักก็คือว่าผมและเขาและอีกหลายคนอยากออกมาให้ทุกคนเห็นมันเป็นความความความรู้สึกก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะสิ่งหนึ่งที่ผมได้ได้รับมาตลอดคือผมไม่รู้โชคดียังไงคือผมเป็นคนที่เวลาจะมีความรักหรือเวลาทุ่มเทกับสิ่งใดๆเนี่ยทุกคนเปิดใจกับผมอันนี้เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ยากมากก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยที่แบบเปิดใจกับผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่แบบยังนึกถึงกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีมาก
อ๋อ
ก็จะพยายามทำให้ทุกอย่างมันดีที่สุด แล้วก็แบบไม่ให้ทุกคนผิดหวัง
ย้อนกลับไปตอนมาไทยเราได้เห็นตัวตนที่เขาแท้จริงเป็นยังไงบ้างมันมันมันยิ่งประทับใจมากกว่าเดิมไหม
มันฟินไหมมันฟินไหม
น่ารักมาก คือผมต้องบอกว่า ผมเนี่ยอาจจะได้เห็นช้ากว่าเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนๆที่ไปรับสนามบินได้เห็นตัวจริงที่ที่ใกล้ชิดมากกว่า
คุณแม่คุณแม่ค่ะว่าไงเออแม่ว่าไง
อ่ะแม่เรามาเล่ามาแม่เรามาเล่ามาเขาเป็นยังไง
จริงๆวันนั้นนะผมต้องพูดตรงๆนะ ผมยังมีอะไรยืนยันได้ผมเนี่ยคือใครคนด่าผมมันเยอะมาก แต่ผมเนี่ยให้ทีมงานของผมเนี่ยเตรียมไป support รอรอบนั้นอยู่แล้ว แต่ผมอะรู้สึกว่าเขาก็คือคนธรรมดาที่เริ่มต้นขึ้นมา หลายคนด่าผมชิบหายไว้ว่าผมบอกว่าหึเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากเห็นคือเขาเป็นคนธรรมดาที่ได้ได้เกิดขึ้นมาแล้วมีแฟนคลับกลุ่มขนาดเนี้ย สิ่งที่เขามาก็ต้องมาในในฐานะคนธรรมดา แล้วเขาก็ต้องรับมือกับสิ่งที่ที่เขาต้องได้รับให้ได้ เพราะมันคุ้มค่าสำหรับเขามากที่ว่าคนคนหนึ่งเขาต้องให้ใจกับคนที่ที่มารับด้วย แต่ผมอะเบื้องเบื้องหลังคือผมก็ส่งทีมงานส่งแม่ไปรับแม่ผมเนี่ยเขาไปนั่งนั่งกับกลุ่มแฟนคลับที่ไม่มีใครรู้นะ แต่แฟนคลับเนี่ยจำหน้าแม่ได้เขาเลยบอกว่าเนี่ยแบบแม่ของแน็กทั้งที่จริงๆนะคือแบบพี่ผมแม่ผมทีมงานเนี่ยเราไปอยู่กันแบบเงียบกริบเลย
อ่ะอ่ะ อ่า ไม่แสดงตัวตน
ไม่แสดงผมไม่ได้ต้องการสิ่งอะไรพวกนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขาเขาเห็นเขามีคนบอกอะนะก็เลยแบบเขาได้ทักทายกับคุณแม่อะไรเงี้ย ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวจริงน่ารักมากกว่าในในที่เราเห็นเขาไลฟ์สดกัน
แล้ว
อ่ะเขา
อะไรเงี้ย
แล้วแน็กล่ะคะ
ก็เลยแซวว่าเขาก็เลยแซวว่าแม่ไปดูว่าที่ลูกสะใภ้
อ่า <laughs> อะไรก็ได้
เอ
<laughs> น่ารักน่ารักคือคุณแม่ผมถ้าเขาไปนี่คือเขาแม่ผม
อ
แม่ผมน่ารักมากครอบครัวผมน่ารักมากทุกคนน่ารักมากๆอยู่แล้ว
ค่ะก็คือเป็นความรักจริงๆไม่ได้แบบว่าจะเป็นซีรีส์หรือคอนเทนต์เนาะตอนเนี้ย
ของผมเนี่ยคือความรักจริง ๆ ถึงว่าการที่ผมจะเข้าคือ พี เค เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้อะไรนะ สิ่งที่ผมเสียเวลาไม่ได้หลับตอนกลางคืนที่ต้องมานั่งเขียนนั่งดูติดตามคนนี้เป็นเดือนๆว่าเราจะเข้าไปช่วยผลักดันใครเท่าที่เราจะทำได้ แล้วเราก็เข้าไปด้วยใจจริงๆ พวกเขาได้เงินมหาศาลกันแต่ตัวผมเนี่ยไม่ได้อะไรแต่เราก็เต็มใจที่จะเข้าไป เพราะว่ามันคือความสุขที่สิ่งที่ผมได้มาเลยอะถึงผมจะพูดว่าจะไม่ได้อะไรมากมายแต่ผมที่ผมได้มาคือ เพื่อนๆ
แฟนคลับอะไรเงี้ย
ใหม่ ที่ได้มารู้จักกันแล้วทุกคนก็จริงใจกับผมมากใครจริงใจกับผมใครจะไม่จริงใจผมก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแบบคืออย่างน้อยเราเห็นคนกว้างๆมีความสุข เราก็มีความสุขมากๆแล้ว
อย่างในไลน์เขาบอกว่านอกจากเราหล่อ smart แล้วเขาบอกว่าเขาก็มาเปลี่ยนมาใช้นามสกุลเราแล้ว
อ่
ตรงนี้เรา
<laughs>
า
ยังไงอนุมัติไหมหรือว่า
วัดเจ็ดวัดเจ็ด
เออหรือว่ามันต้องประกาศเป็นทางการ
ยินดีครับผม <laughs> ยินดียินดีมากยินดีมาก
กามิน
เออ
อะไรนะฮะ
กามินโปรเจกต์ได้เลย
กามินพ่อเจ็ดได้เลยครับผม
อ่า
อ่
<laughs> น่ารัก
แน็กใน
า
น่ารัก
มุมอีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าเราช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้เขามีรายได้จากการไลฟ์ TikTok รู้สึกยังไงกับตรงนี้มั่ง
ผมรู้สึก ไม่รู้จะพูดไง ผมแค่ขอความ น่ารักความจริงใจมิตรภาพที่ได้กลับมาบ้าง แค่นั้นก็มีความสุขแล้วครับ
แล้วมันได้กลับมาไหมในสิ่งที่เราต้องการ
ได้กลับมาครับ ถึงมันจะไม่ได้กลับมาแบบทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผมก็ยังได้มิตรภาพ ถึงเราจะไม่ได้มิตรภาพอะไรที่มันจากใคร แต่เราก็ได้จาก แฟนๆที่มากขึ้นของเรา อันนี้คือคนที่จริงใจอีกมากมายที่แบบพร้อมอยู่กับผมอยู่เคียงข้างผม
อ่ะแล้วพอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันมีคนอื่นไหม TikToker คนอื่นมาแบบว่ามาอยากรู้จักเราอยากมาเป็นแบบ
ผมต้องบอกว่าจริงๆตอนเนี้ยคือผมก็ไม่รู้ว่าตัวผมมันมาถึงจุดนี้ได้ไงนะ ทั่วโลกพี่
เป็นบริษัทรับสมัครงานเลยป่ะ
เขาบอกว่าเป็นจะเปิดตัว adventure แล้ว <laughs> ไม่ใช่
อ่ะ
ก็คือตอนนี้คือแบบโซนวันถ้าตั้งแต่เมื่อวานก็เป็นโซนอเมริกาโซนแบบยุโรปโซนอินเดียเริ่มมีมิตรภาพเข้ามากับผมมากขึ้นแล้วเรา
ก็คืออยากจะมา collab กับเรา
ซึ่งแต่ผมอาจจะมีวิธีการการกรองของตัวผมอยู่เองนะ แล้วก็การที่แบบว่าเราดูว่าคนที่ผมจะพาไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่มีความสามารถจริง ๆ มีความสามารถไม่ว่าจะเป็นด้านเต้นร้องเพลง หรือว่ามีอะไรที่แบบ มันน่าค้นหา แล้วสุดท้ายจุดจบอะสิ่งที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพวกคุณก็จะได้ค่อยๆเห็น ค่อยๆเห็น character หรือความจริงใจหรือความอะไรของแต่ละคนที่ที่มันค่อยๆออกมา แล้วตอนนั้นน่ะเราจะ support ใครจะไม่ support ใครมันเป็นเรื่องของทุกคนเลยอะไรเงี้ยแค่วันนี้แบบถ้าทุกคนมีความสุขก็แบบมีความสุขมาก
แล้วอย่างนี้จะได้แต่งงานตามเพื่อนไหมคะ
ๆอืม
มีแววไหมอ่ะ
ไก่แจ็คกันเหรอเอาแจ็คเหรอต้องวันนี้ต้องขอยินดีกับแจ็คด้วยนะครับผมเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบโหได้ได้มาเห็นแจ็คถึงวันนี้ก็ดีใจมากๆด้วย
เออ
ก็จะคอยติดตามเหมือนกัน ส่วนของผมเนี่ยปล่อยให้มันเป็นตามยถากรรมที่มันจะเกิดขึ้นนะครับผม
ค่ะแล้วมีมีมีคนทักไหมว่าเออกามินนี่แหละ แต่งงานแต่งเลยอะไรเงี้ย
อืม ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะเป็นไง แต่ว่าตอนนี้ก็จะทำให้มันแบบดีที่สุด
เราถ้าเป็นเราสมมติสมมติอยากแต่งกับกามินไหมคะ
อืม ตอนนี้มีคนเดียวอะครับผม มีคนเดียว แล้วก็มีคนเดียวจริงๆก็ก็ให้มันเป็นตามยถากรรมที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆนี่แหละครับ อะไรนะ ระยะทางแบบที่ผมบอกอะเกาหลีอะมันก็แค่ปากซอย มันมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ เออใช่ปากซอยนั่ง
อันอัน อันนี้อันนี้คลั่งรักไหมคะคลั่งรักไหมอ่ะ
ซอยอินทนนท์
คลั่งหนักมากครับผม <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีการปรับปรับกันไปปรับกันมา เพราะว่ามีกลุ่มที่เข้ามาทั้งชอบทั้งไม่ชอบ ทั้งไม่ได้อยากเห็นเราเข้าไปในไลฟ์ทั้งอยากเห็นเราก็ต้องปรับทุกอย่างให้สุดท้ายเนี่ย ทุกอย่างที่ต้องเตือนสติกันไป ไม่ว่าจะที่เป็นผมที่ออกไปเตือนสติเพื่อนๆหรือเพื่อนๆออกมาเตือนสติผมก็คือ ทุกอย่างมันยังต้องอยู่ตามบนโลกแห่งความจริงที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
ถามหนึ่งสุดท้ายแล้วถ้าสมมติตอนนี้มีคนอยากจะเข้ามาหาเราเยอะแยะไปหมดแต่มันกลายเป็นว่ามาหาผลประโยชน์กับเราอยากบอกอะไร
อ่ามองตรงนี้ไหม
มีผมจะบอกว่าเข้ามาเลย
เออ
จริงเหรอ
คุณได้ผลประโยชน์อะไรไป ผมก็ได้มิตรภาพเพิ่มขึ้น
อ่า
ผมก็ได้ความรักมากขึ้น ถึงผมจะต้องเจออะไรที่เครียดๆหลายคนไม่รู้ แต่สุดท้ายผมก็ยังได้กำลังใจกับคนอีกมากมายที่เข้ามา
แต่หลายคนเป็นห่วงสภาพจิตใจเรา ถ้าหลังจากนี้มันจะเปราะบางมาก
เออ
ไม่ต้องห่วงนะครับ
ขึ้นไหมอะไรเงี้ย
เพราะเราร้องสองรอบแล้วนะ
อ่าเนี่ยน่าจะเป็นในชีวิตที่ออกมาเป็นนี้นะ ผมก็จะพยายามหนึ่งแล้วว่าจะตั้งกฎกับตัวเองแล้วผมคงไม่ออกมางงแงอะไรแบบนั้นอีกแล้ว เพราะผมก็ไม่ได้ชอบเห็นภาพอะไรงั้นเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ได้ต้องให้ผมได้ออกมาระบายบ้าง
อ่า
เพราะมันมีอีกร้อยเรื่องพันเรื่องที่พวกคุณไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
อ่า
แต่สุดท้ายก็คือว่าถ้าโดยรวมคนแก่ที่ผมได้รู้จักเพิ่มขึ้น
อ่า
คนที่อายุเท่ากันผู้แบบความเมตตาที่เขาให้ผมความน่ารักที่
เขาเม้นยังไงอายุแปดสิบเขาเม้นยังไงกับเรา
โอ้โหแบบเขานั่งดูเนี่ย ถ้าผมแบบทำอะไรคือตอนนี้ผมแคร์ทุกคนมาก ก็ทุกคนมีความสุข ผมแน็กก็มีความสุขด้วยครับผม
ไม่งั้นพี่ถามในการที่แฟนคลับเชียร์ให้เราคบกับกามินมันกดดันเราไหมหรือว่ามันเป็นกำลังพลังบวกที่รู้สึกว่าต้องเดินหน้าหรือยังไง
หลังหลังจากวันนี้กดดันแล้วนะ
โอ้ยกดดันชิบหายเลยครับผม แต่ว่ามันไม่เป็นไรก็คือว่าผมยังบอกว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวผมจะตัดสินใจทุกอย่างเองด้วย แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ เราปล่อยให้มันเกิดขึ้นตามสิ่งที่มันต้องเป็นนะครับ ถึงมันจะไม่ได้ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็เราใช้ความจริงใจเข้าไปด้วยเนี่ยคือความธรรมชาติที่เราทำอะไรเงี้ย มีความสุขมากแล้วตั้งแต่วันนี้ผมจะพยายามฝึกอะไรมากมาย ผมอยากไปช่วยคนอีกมากมายเลยอ่ะที่แบบเขาทักเข้ามา ถึงมันจะเป็นผลประโยชน์ แต่มันก็เขาได้สิ่งที่ดีไปแล้วก็มีความสุขไม่เป็นไร
ก็เชียร์กันได้ต่อไป
ใช่ครับผมใช่
อ่าอินเสิร์ตค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก